สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลายามเย็น เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตกปลาหมายบัวข้างทางฮะเนี่ย ตอนเย็นๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ วันนี้ก็จะเพาะ ตามใบบัวลงมาเรื่อยๆฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น นะแมงฟอกวันครับ ตัวใหม่ของทางค่ายฮะ ก็ใช้ตีเคาะหมายบัวข้างทางตามแถวเนี้ย โอเคอย่ามาติดตามผลงานวันนี้ครับว่าจะมีสักกี่ตัว แมงฟอกวันกบยางค่ายทีโอฟร๊อกแล้วก็อย่าลืมครับสาย PE ที่เล็ก เหนียวดึงสุดยอด โอเคครับ มาติดตามผลงานวันนี้เลยครับ ครับเข้าสองขอเลย ออกมายามเย็นครับกับแมงฟอกวัน สาย PE 2ครับ ถัก9ค่ายทีโอฟร๊อกกับปลาไซโลครับวันนี้ เดี๋ยว gripper ดีกว่า เดี๋ยวขอ gripper แป๊บหนึ่งนะครับ ดูปลาไปก่อน ลืม gripper ไว้ที่บ้าน เอาคิปปี้ไปก่อนครับ <laughs> เหลือแต่คิปปี้ นี่ แมงฟอกวันครับ หมายเนี่ย หมายบัวน้ำเยอะๆคือเนี่ย ที่เขาตีกันเขาเคี่ยว แมงฟอกวันเอาอยู่ครับ นี่ครับแมงฟอกวัน กบยางค่ายทีโอฟร๊อกครับกับปลา นี่น่าจะโลครับ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่มาก สาย PE 2ครับ ถัก9กัดตุ้ม ดูครับ แมงฟอกวัน โอเคครับ หาตัวต่อไป ตอนนี้ยังก็ออกมากับ ตีเบ็ด ก็ได้ปลาไปต้มแล้ว โอ้ยตายเลย โอเคครับผม เดี๋ยวหาตัวต่อครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สาย PE ค่ายทีออฟทีเล็กถัก9ครับ เหนียวลื่นตีไกลแล้วก็ แมงฟอกวัน ยอด ใหญ่โอเคครับ ปากแมงฟอกวัน แมงฟอกวันครับงัดไซโลแล้วครับแมงฟอกวัน แมงฟอกวัน มาแล้วแมงฟอกวันโอ้โห เต็มเต็ม แมงฟอกวันมาอีกแล้ว เต็มปากเลยมิดปากเลยตัวนี้ ดูดแมงฟอกวันเข้าไป โอ้ นี่ครับ ไซโลอีกตัวครับแมงฟอกวันเข้าไปเต็มปาก นี่ฮะ นี่ฮะในปากนี่ฮะ มองไม่เห็นเลยครับมิดเลย อ้วนตับเลยโหดูปลาครับนี่ประมาณโลแน่ๆครับตัวนี้โลแน่ๆฮะ งัดมากับบัวนี่ครับ แมงฟอกวันใหม่นี่ตัวที่สองนะไซโลนี่อีกตัว สาย PE นี่ครับ ทีเล็กค่ายทีโอฟอก สาย PE งัดกระจายเลย นี่ ไซโลมาแล้วอีกหนึ่ง เอาถุงไปใส่ใหม่ครับ แมงฟอกวันครับ กัดเข้าทั้งบัวเลยนะ กัดเข้าไปทั้งบัวเลยโอ้โหมองไม่เห็นเลย ตัวนี้ใหญ่จริงครับแมงฟอกวัน ยอด กบยางค่ายทีออฟครับฝากผลงานด้วยครับตัวนี้ยอดใหญ่ ตัวที่สองหมายอีกหมายหนึ่งหมายสองเนี่ยตีแล้วบัวตอนเย็นนะ ดูฮะ บัวเนี่ยหมายนี่ฮะดูฮะ ตอนเย็นๆนะครับ ดูได้เลยแล้วก็ค่อยๆเคาะค่อยๆตีมากับบัว มันดูดตุ๊บเองครับ โอเคครับ ไซโลมาอีกแล้วแมงฟอกวัน ยอดครับ นี่ฮะตัวนี้ตัวใหญ่นะไซโลอยู่พอดีนวัตตามมา tester ของทางค่ายทีโอฟอกเดี๋ยวเอาปลาให้ไปต้มยำตัวหนึ่ง ครับไซโลเอาไปแช่ไว้แห้งตาย ตัวที่นั่นตัวที่สองนี่ตัวแรก ยอดครับ มาเอาต่อ อยู่บ้านก็เต็มตู้อยู่แล้วตัวใหญ่ โอ้โหเมื่อกี้เยอะมาทั้งบัวทั้งอะไร เข้าไปในนี้เลย
กับกลางบัว
นู่นน่ะ นั่นน่ะต้องตีไว้ในกลางบัววัด ใช้เหยื่อใหญ่ๆหน่อย อสุรกายไอ้เข้ไอ้โขงอะไรพวกเนี้ย โอเคครับสำหรับวันนี้ออกมาตกปลาช่วงเย็นก็ได้เท่าที่ตามผลงานพอดีนี่ฮะนวัดเทสเตอร์ ของทางค่ายตามมาด้วย นี่ครับไซโลที่ได้ก็มีอยู่2ตัว ไซโล2ตัวที่ได้ตามที่เห็นนี่แหละ ก็ตีเคาะตามบัวมา เคาะเคาะเคาะไม่ต้องลากเร็วนะค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะมา ผลงานกันเนี่ยผลงานนี่ผลงานของแมงฟอกวันทั้ง2ตัวนะครับ ผลงานของแมงฟอกวันทั้ง2ตัวเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปด้วยครับก็สำหรับหมายคลองหมายบัวเนี่ยใช้กบยางอย่างเงี้ยจะดีที่สุดครับเคาะเคาะเคาะตามบัวตกบัวปุ๊บมันดูดปุ๊บ ยอดครับแมงฟอกวันอันนี้ก็แบ่งให้ในวัดไปก็นั่นแหละตามนั้นเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ